สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องขนมวุ้น Channel แล้วนะคะ เมื่อกี้พาทุกคนไปเก็บดอกไม้เนาะ <laughs> ไปเอาดอกไม้มาปลูกเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่เราปลูกอยู่ตรงนี้ คุณแม่บอกว่ามันห่างนะคะ ก็เลยจะเอามาเพิ่มเนาะ แม่นแล้ว แล้วก็หาทุกคนถามถึงอาการป่วย ขนมวุ้นน่ะจะเป็นแบบหูอื้อหนักๆ ช่วงประมาณช่วงเช้า แล้วก็ช่วงแบบเย็นๆไป เหมือนตอนนี้เริ่มแล้ว เย็นๆจนถึงดึกๆ ช่วงที่นอนก็จะเราหลับเนาะ ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกมึนๆหัวแบบหูอื้อ แต่ว่าช่วงประมาณ สายๆ แล้วก็ถึงตอนบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็จะโอเคนะคะ ไม่ค่อยเป็นอะไรมาก แต่ว่าพอกลับมาช่วงเย็นแล้วก็แบบเนี้ยมันเริ่มเป็นอีกแล้ว เราไปปลูกดอกไม้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ ไปค่ะ เอาต้นใหญ่ลงบ้านดีกว่า นี่นะคะ มีดอกด้วย นี่ ยาก
มาวนหา
ค่ะ อะไร
มาวนนะหนูกินพริกได้แล้วค่ะ
ฮะ
หนูกินกับปลาพริกได้แล้วค่ะ
กินอะไร
หนูกินกับปลาพริกได้แล้ว
ปลาพริก
ใช่
<laughs> อะไรคือปลาพริก
ปลาพริกที่หนูกินได้หนูก็ชิมดูหนูก็กินได้เฉย
โอ้
แต่หนูไปกินอีกนะ นั่นก็กินอีกแล้วรู้ไหม
ปลูกต้นไม้อยู่ไปดูไม่ได้หรอ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจะ ตกดินแล้ว <laughs> เราก็จะชอบมาทำงานช่วงนี้ จอมแจมจอมแจมอยู่คนเดียว ถ้าขนมวุ้นแบบไม่ค่อยพูดนะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีอาการอะไรหรอก แต่พอพูดแล้วมันก็จะมีเสียงแบบ ไอ้นี่นะแบบคนของอื่นแหละ ตึ้ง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 อยู่ในหัว ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยฟังอะไรเสียงดัง แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ได้ทำการปลูกดอกไม้เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> ที่จริงมันก็ยังมีที่มันห่างๆอยู่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ขนมวุ้นเอามาปลูกเพิ่มเนาะ จะพาหนูโฟกัสกลับบ้านแล้ว เพราะไม่อยากกลับบ้านค่ำกลับบ้านค่ำมาหลายวันแล้วค่ะทุกคนแบบฟ้ามืดเลยกว่าจะได้กลับบ้าน วันนี้เราจะกลับแบบเร็วๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไป ล้างก่อน โอเค แม่ขนมวุ้นยังไปเอา หุ่นดอกไม้อยู่เลย นี่บางต้นต้นน้อยๆแต่ก็มีดอกแล้ว ต้นดอกเทียนก็มีดอก เดี๋ยวอุปกรณ์ไปเก็บก่อน โอเค โฟกัสไปหาคุณยายไหมคะ แต่วันนี้ เราไม่ได้ทำไอ้นี่เพิ่มนะคะทุกคน กันแท้ที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเพิ่ม มดเยอะมาก มดแดงที่ยังมองนี่แบบค่ะ นี่เป็นไง สวยไหมคะ สวยมากขนมวุ้นชอบมากนี่ ถ้ามีนกบินผ่านก็จะยิ่งสวยมันได้แบบ บรรยากาศ อู้ข่อยหมดอลังการแฮะ ทุกคน แบบนี้ ยังเหลือเท่ากับเมื่อวานที่เราทำเพราะว่าวันนี้ คุณแม่ไม่ได้มา ทำเพิ่มเลย ขนมวุ้นก็ไม่ได้ไปทำเพิ่ม วันนี้ มานาเร็วเด้แต่ว่า นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนก่อนดูดิ พ่อต่อสายไอ้นี่ไหม <laughs> ต่อมันมีบางส่วนที่มันบ่ถือกันนะเพิ่นก็เลยแบบ เปลี่ยนห้างใหม่ ว้าว สวย เดินเล่น แต่วันนี้มานอนพักผ่อนที่นาก็โอเคแบบลมมันเย็นๆน่ะนะ เย็นจนรู้สึกแบบหนาวๆนิดๆพอตกแบบค่ำๆแบบนี้แล้วก็ช่วงเช้าๆขนมก็จะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอาจจะไม่สบาย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แม่ก็ตอกหลักเพิ่ม ตอกมัดแบบพริกมัดอหย่างเพิ่น ดิเนาะ เอาหลักมันตอกใส่ตอกใส่แล้วก็มัดรวบ เข้ากัน ตอกหลักบ่แม่
ไป
พริก ลูกใหญ่มากเลย <laughs> พริกลูกใหญ่มากเลยโอ้ถั่วนี่ยาวจัง
โอ้ยน่ะเก็บไปกั้นอะไรนี่ก็ไง
เขาตั้มเลย
สิเก็บไปหยัง
จะเสียยังกินมาดิ
เต็มตู้ก็ตู้ก็มีเนาะ
<laughs> กินมาท่านเหรอ
ตู้ก็มีไปเที่ยว
วันนี้ทำอะไรกินดีนะ
ไปเดี๋ยวรับเอาหมกทั่วก็
อยากกินข้าวต้ม แต่ว่าหมูแบบว่า หมูกินไปได้ปะ <laughs> อยากกินอะไรปะ แกงจืด เต้าหู้
ซื้อเห็ดเอาไว้หั่นเห็ด
เห็ดหยังก็เห็ด
เห็ด เห็ดแพ็ค
เห็ดหยังก็เห็ดตอน อยากกินอะไรจืดๆอยากกินอะไรจืดๆฝืนพี่น้องเอ้ย
จองไว้ก่อนเดี๋ยวมันหักต้น เอาไว้มันดก
เอาอีกแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว เก็บมาทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีเลย
โอ้ย
<laughs> ว่าจะเอามาแค่อันเดียวได้แต่ว่ามันได้มา ว่าจะเอามาให้ทุกคนดูว่ามันอันใหญ่มากดูสิ อันใหญ่มาก แต่ว่าได้แถมมา2 อัน <laughs> เขากลับบ้านก่อนเด้อ
กลับที่ละสลัดกลับไป
มันมืดหลายวันแล้ว ใจมันเต้นตุบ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  เดี๋ยวพาโฟกัสกลับก่อนดีกว่าค่ะทุกคน กับข้าวเราก็ยังกินไม่ออก กลับถึงบ้านแล้วเราค่อยคุยกันอีกทีนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เมนูที่จะกินกลับบ้านไปพาโฟกัสไป อาบน้ำแต่งตัวรอ แต่บางครั้งขนมก็ขับถึงบ้านปุ๊บพ่อกับแม่ก็ตามมาถึงบ้านพอดี เท่าๆกัน รถวิ่งได้ความเร็วแบบ20กว่าแล้วเนาะ มันกะจะทันกันตัว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญฝากดูโฆษณาให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย